ตอนนี้ผมขอทำน้ำซุปหน่อยครับ ก็ทำเป็นน้ำซุปเพื่อที่จะเอาไปทำสุกี้ ทำกินแบบง่ายๆนะครับสุกี้อันนี้ก็คือทำเป็นชามชามชามไปเลยนะครับ ผมใส่โครงไก่ทำน้ำซุปครับ แล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยครับ เดี๋ยวเราก็จะได้น้ำซุปสำหรับทำสุกี้กันครับ ตอนนี้น้ำซุปผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปรุงรสได้นะครับในนี้ปรุงรสไว้เลย ปรุงรสรอไว้เลยก็ได้ใส่ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ปรุงให้มันมีรสชาติอะไรก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำสุกี้ชามต่อชามครับไปครับ ตอนนี้ผมก็เอาน้ำซุปมาใส่ใน กระทะเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็จะต้ม1ชามครับ1ชาม ก็ใส่ที่เราเตรียมไว้ ผักนะครับ ผมจะใส่พวกแครอทกับ ข้าวโพดอ่อนก่อนครับ เพราะว่ามันสุกยากครับ ให้มันสุก ก่อนเพื่อนครับ แล้วตอนนี้เราเห็นว่าแครอทกับ ข้าวโพดเริ่มสุกแล้ว ผมก็จะใส่หมูที่หมักไว้นะครับ อันนี้นะครับ ก็จะหมัก ไข่ กับแป้งข้าวโพดนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ครับ ทีนี้เราก็ใส่ไปครับ1ชามครับ ใส่สัก 2-3 ชิ้นก็พอครับนี่ครับ ในนี้ก็จะมีไข่ผสมอยู่นะครับ น้ำก็จะเป็นข้นๆของไข่นะครับนี่ครับ แล้วก็จะเริ่มใส่พวกเห็ดครับที่เราเตรียมเอาไว้ ผักกาดขาวครับ ตอนนี้ผมจะปรุงรสสักหน่อยหนึ่งครับ ก็ใส่ซอสปรุงรสสักประมาณ1ช้อนชาครับนี่ครับ แต่ผมจะใช้ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับสัก1ช้อนโต๊ะครับ น้ำมันหอยครับ สัก1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็เราจะใส่ นี่ครับ อาหารทะเลครับ ปลาหมึกสัก 2-3 ชิ้นครับ แล้วก็กุ้งสัก2ตัวครับ นี่ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ ผักบุ้งครับ ผักบุ้ง ตั้งโอ ทีนี้เราก็ทำให้เขาสุกครับ เราก็จะได้สุกี้1ชามครับ ตอนนี้ หมูนี่ที่ผมหมักนี่นุ่มมากเลยนะครับขอบอกลองดูนะครับลองหมักแบบผมดูนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับสุกี้ชามต่อชามนะครับเราทำกิน ที่บ้านนี่ครับซื้อของมาวัตถุดิบดีๆนะครับนี่ครับ เรียบร้อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สุกี้ ชามต่อชามสวัสดีครับ